สุโขทัย หนักหนา ในน้ำในป่า ใน
นายวิรุณ พันทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นำส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับสำรวจสถานที่เพื่อเตรียมการรับเสด็จพระราชดำเนินในโอกาสที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัยในวันพฤหัสที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี รวมถึงการจัดเตรียมการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาเฝ้า รอชื่นชมพระบารมี จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวสุโขทัยทุกหมู่เหล่า พร้อมด้วยจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินในวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
มหาธาตุเจดีย์ด้วยบารมีเกริกฟ้า น้อมอำมาตย์มวลอนงสร้างพิธีลอยกระทงด้วยจิตประสงค์ศรัทธา พระแท่นมนา พระศิลาคือศาลอาญาเป็นที่ใฝ่หาความยุติธรรม ยามแสงอรุณเบิกฟ้า ใครใครค้าทางมาคา ใครทำไรทำนาตาม แผ่นดินแห่งฟ้าชุ่มช่ำทรัพย์ในดินสินในน้ำอุดมเลิศล้ำสุโขทัย